สวัสดีค่ะ วันนี้จีจี้จะพาเพื่อนๆ มาสนุกกับเกมถ่ายภาพสัตว์ทะเลชุดที่หนึ่งมี สิบ ข้อ สิบ คะแนน เพื่อนๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วตั้งใจดูภาพดีๆนะคะ ไปเริ่มกันเลย
เด็ก เด็ก ทายซิว่าฉันคือสัตว์อะไร
เก่งมากค่ะ คำตอบคือเต่า
เด็กๆ ลองทายดูสิ ว่าฉันคือสัตว์อะไร
เก่งมากค่ะ คำตอบคือพะยูน
เด็กๆ ดูสิว่าฉันเป็นสัตว์อะไร
เก่งมากค่ะ คำตอบคือ หอย
เด็กๆ ลองทายดูสิว่าฉันคือสัตว์อะไร
เก่งมากค่ะ คำตอบคือปลากระเบน
เด็กๆ ลองทายสิว่าฉันคือสัตว์อะไร
เก่งมากค่ะ คำตอบคือกุ้ง
What are you, kids?
เก่งมากค่ะ คำตอบคือ แมวน้ำ
What are all these children?
เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ปู
เด็กๆ รู้ไหมครับว่านี่คือสัตว์อะไรเอ่ย
คำตอบคือ ปลาฉลาม
มาดูกันว่านี่คือสัตว์อะไร
เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ปลาหมึก
เด็กๆ ครับ สัตว์ในภาพนี้คืออะไรเอ่ย
เก่งมากค่ะ คำตอบคือวาฬ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมเอ่ย ใครทายถูกกี่ข้อ คอมเมนต์บอกจีจี้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ